เมื่อกี้ถามว่า เอ่อ คนที่เป็นเบาหวาน แต่พี่มีปัญหาเรื่องของน้ำตาลขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม ตอนแรกเท่าไหร่นะคะ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบ
ร้อยสามสิบบ้าง
ร้อยสามสิบบ้าง
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบบ้าง อันเนี้ยน่ากลัว น่ากลัวยังไงรู้ปะ
สามเดือน
มันขึ้นลงขึ้นลง
ร้อยสิบสองเดือน
ถ้าหนูเดา น้ำตาลสะสมต้องขึ้น จริงไหม
จริงจ้ะ
น้ำตาลสะสมประมาณเท่าไหร่ ถึงสิบไหมคะ สิบเลยเหรอ สิบนี่น่ากลัวนะคะ สิบนี่อย่า อย่านะ เพราะว่าถามว่ามันน่ากลัวอะไร เพราะอีตัวน้ำตาลสะสมมันเป็นตัวที่จะเป็นตัวพยากรณ์โรค ที่อนาคตที่เรามองไม่เห็น เบาหวานขึ้นตา เบาหวานลงไต เบาหวานตัดขา ไม่ได้แช่ง แต่มันเป็นการพยากรณ์โรค เพราะอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำตาลขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลง มันจะสะสม สะสม สะสม เข้าไปในกระแสเลือด ถ้าเกิดสิบอะ สิ่งที่ต้องระวัง เบาหวานขึ้นตา แต่ยังรอดนะคะหมอ จริงค่ะ วันนี้รอด
วันนี้
แต่เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง อย่างวันเนี้ยความดันก็ขึ้นมาร้อยเปลี่ยนปิ่มร้อยห้าสิบแล้ว อย่างเงี้ยก็แปลว่าไม่ดี แสดงว่ามันเกิดจากอะไร การกิน กินยังไง นอนยังไง ทำงานยังไง ใช้ร่างกายยังไง เมื่อกี้เราคุยกันนะคะ เขาบอกว่าเขากิน กินสามทุ่ม แล้วก็นอนสี่ทุ่ม แล้วก็ตื่นมากรีดยางกี่โมงคะ ตีสาม ไม่ได้บอกว่าอาชีพกรีดยางไม่ดี ไม่ใช่ อาชีพกรีดยางเนี่ยดีมาก เพราะเงินเยอะมาก อันนี้พูดตรงๆ เงินตู้ เอ ที เอ็ม อยู่กับต้นยาง <laughs> ใครที่กรีดยางจะเข้าใจ แต่เราต้องปรับเรื่องของว่าหนึ่งเราไม่สบาย การกินอาหารมื้อสุดท้ายแล้วนอนเนี่ยต้องห่างสามชั่วโมง ไม่ใช่ว่ากินสามทุ่มแล้วนอนสี่ทุ่มจบข่าวแล้วเร่งเร่งตัวเองตื่นตีสามยังไงก็สุขภาพไม่ดี ถามว่าคนอื่นกรีดยางทำไมเขาไม่เป็น จากที่หนูคุยกับคนไข้หนูจะแชร์ให้ฟัง เขาทำแบบนี้ บางคนไปกรีดยางตั้งแต่สองทุ่ม เขากินข้าวนะ กินข้าวกินปลาตอนเย็น แล้วเขากรีดยางสองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม เที่ยงคืน ติเที่ยงคืน เขากลับมานอน เขาทำแบบนี้ เขาปรับชีวิตตัวเอง เพราะกินปุ๊บห้ามนอน ต้องฟังข้อหนึ่งก่อน เพราะถ้าเกิดนอนปุ๊บเนี่ย ระบบการย่อยก็ไม่ดี ร่างกายก็ไม่ได้พัก เราก็ต้องตื่น มีนาฬิกาชีวิตที่ต้องตื่นอยู่แล้ว ที่เราต้องเร่งต้องรีบอย่างเงี้ย ดังนั้นใครที่มีภาวะระดับน้ำตาลสูง ต้องทำความเข้าใจกลับไปย้อนดูตัวเองว่าทำไมน้ำตาลตัวเองยังไม่ขึ้น ยังไม่ลด แล้วอันเนี้ยพบแล้วว่ากินข้าวแล้วนอน สองคือคงจะต้องกินแล้วเวลาเหนื่อย ถูกไหม อ่ะ แล้วปรับเรื่องการนอน อันนี้ละเอียดนะ มั่นใจว่าไม่มีใครมาบอกว่าได้ละเอียดขนาดนี้จริงไหม จริงไหม
จ้ะ
<laughs> เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดแชร์นะคะ เพราะว่าคิดว่าไม่ใช่มีแค่คนเดียวหรอกค่ะ ที่เผชิญอยู่ หาสาเหตุของการลดน้ำตาลไม่ได้สักที มันต้องมีจุดค่ะ มันต้องมีจุดใดจุดหนึ่ง อย่างเคสเนี้ยเจอแล้วค่ะ ว่าทำไมถึงน้ำตาลไม่ลดค่ะ